ครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วเนาะ ใกล้ถึงบ้านแล้วก็อยากจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เนาะผ่านพ้นไปอีกวันหนึ่งนะครับผม ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็ สบายใจได้สักสักนิดนึงนะครับเนาะ พูดว่าสบายใจไหมมันก็ไม่สบายใจหรอกครับผม เนาะก็เห็นใจลุงก็เป็นห่วงเป็นห่วงทั้งลุงทั้งป้านั่นแหละวันนี้ก็ <coughs> เหนื่อยกันทั้งวันครับเหนื่อยกันทั้งวัน นะครับอาจจะไม่เห็นคลิปของชิดนะครับผมก็ อาจจะเห็นชิดเดินไปเดินมาหรือก็นอนนาก็แล้วแต่ชิดแล้วก็แล้วกันนะครับผมก็อยากจะพูดให้ฟังสักนิดนึงนะครับวันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่ได้รู้ๆกันนะครับผมว่าวางเงินประกันเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คงจะรู้กันหมดแล้วแหละ เนาะ <coughs> อ๋อวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งตัวจริงครับไม่ได้ตั้งตัวนะครับผม แต่ก็ดีใจอย่างหนึ่งนะดีใจ ดีใจที่ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนที่ แสดงให้เห็นนะครับว่า ยาม ศึกเรารบครับผมยามสงบเรารบกันเอง <laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอก หยอกยูทูบเบอร์นะครับผมก็นั่นแหละครับ ก็มีหลายๆคนนะครับผมก็นะมาให้กำลังใจลุงป้าก็ไม่เคยทอดทิ้งกันอยู่ด้วยกันนะครับผมอยู่ด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็นะครับ มีก็อยากจะชื่นชมนะครับมีทั้งลุงจิมพี่เหน่งเมเดเอ็มเดอร์ช่างพงน้าตายนะครับผม ก็ คนที่กล่าวมานี้ก็ก็นะครับพร้อมที่จะช่วยลุงกันนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ไม่อยากจะ เขาก็คือเขามีส่วนในช่วยลุงมีส่วนในการช่วยลุงกับป้านะครับผมเนาะสำหรับชิดนั้นนอนนาครับไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกครับผมเนาะ <laughs> เอาแค่นั้นพอนะครับก็คือ ก็นี่คนที่ผมเอ่ยชื่อมาเขามีส่วนร่วม พร้อมที่จะช่วยลุงกับป้านะครับผมเนาะก็ไม่อยากจะพูดนะครับว่าช่วยในเรื่องไหนนะครับมันจะ เดือดร้อนกับทุกคนแล้วกันก็ขอแค่ว่าคนที่ผมเอ่ยชื่อมานี่ก็เป็นคนที่น่ารักนะครับแค่ผมเอ่ยปากเขาก็ยอมที่จะช่วยลุงกับป้านะครับผม เนาะน่ารักกันทุกคนนั่นแหละครับผมก็มีช่างพงลุงจิม พี่เหน่งเมเดน้าตาย แล้วก็พี่เอ็มเดอร์อีกคนหนึ่งครับผมนะก็นั่นแหละครับ ก็เป็นก็มันก็แสดง ให้เห็นว่าเราไม่เราไม่ทิ้งกันเรายังอยู่กับลุงเราก็ยังเชื่อมั่นในตัวในตัวลุงนะครับก็แสดงให้เห็นว่ายูทูบเบอร์ยังเชื่อมั่นในตัวลุงเนาะ นะครับก็ช่วงเช้านะครับก็อยากจะพูดให้ฟังก็ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็เออเราเข้าไปตอนสิบโมง แต่สำนวนมาสิบโมงกว่าๆนะครับ สำนวนจากสภ.กกตูม ไปส่งที่อัยการตอนสิบโมงกว่าๆลุงกับป้าก็ได้นั่งรออย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปหรือในไลฟ์สดของช่องต่างๆนะครับแต่ไม่ใช่ช่องชิดครับ <coughs> นะ ก็นั่นแหละครับก็ไปนั่งรอนะครับรอสรุปสำนวนนะครับผม เราก็คิดว่าก็จะสั่งฟ้องก็แค่ป้าเนาะ แต่ทีนี้มันก็เลยเป็นกลายเป็นคดีเดียวกัน เพียงแต่มีจำเลยสองคน ลุงคือจำเลยคนที่หนึ่ง แล้วก็ป้าก็คนที่สองนะครับก็เลยต้องสั่งฟ้องพร้อมกัน แล้วก็ อย่างก็ สรุปสำหรับเรื่องคดีหรืออะไรต่างๆก็ไปฟังเอาเองนะครับจากช่องข่าวต่างๆหรือว่าช่อง YouTube ต่างๆนะครับสำหรับผมแล้วนั้นก็จะไม่ขอพูดถึงนะ นะครับ พอสั่งฟ้องแล้วนะครับช่วงบ่ายมาเราก็ไปที่ ศาลนะครับเราก็ไปที่ศาลก็ไปรอกันที่โน่นยูทูบเบอร์ช่องต่างๆก็ไปยืนรอให้กำลังใจ ที่โน่นนะครับ <coughs> นะครับไปยืนรอให้กำลังใจที่หน้าศาลกัน ก็มี นะครับไอ้ที่เตรียมการนะ ที่เตรียมการก็คือเรารู้แล้วแหละว่าต้องประกันนะครับ แล้วลุงก็เตรียมเงินมาแค่ไม่เท่าไหร่ นะครับ ไม่พอนะฮะเตรียมเงินมาไม่พอนะครับ เนาะ เตรียมเงินมาไม่พอเราก็ต้องหา หามาช่วยให้ได้ ต้องเอาลุงกับป้ากลับบ้านเนาะ มันตอนนั้นมันก็คิดอยู่แค่นั้นแหละครับ เนาะถ้าเกิดว่าเงินจำนวนห้าหมื่นที่ป้าเคยพูดไว้นะครับผม แล้วทีนี้เราหาไม่เจอ ก็ลองคิดดูเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่มีเงิน ที่จะประกันลุงกับป้าออกมา เนาะ ก็ยังดีครับก็ยังดี อืมก็ยังดีก็ทุกๆคนทุกๆฝ่ายก็ช่วยกันนะครับผมเนาะ ก็อย่างพี่ทนายสมเกียรติ <coughs> ก็อย่างพี่ทนายสมเกียรติก็ช่วยนะครับก็ช่วยประสานงานนายประกันมาประกันตัวให้ลุงนะครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆไม่ขอพูดนะครับเราขอพูดแค่คร่าวๆก็พอ เนาะรายละเอียดต่างๆผมไม่ขอเจาะลึกนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้อะไรนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมจะนอนนาอยู่ตลอดนะครับ <laughs> ข่อยนอนนาข่อยบ่ฮู้เรื่องนั้นเขาเจ้าจักอย่างคลิปเขาเจ้าพากันถ่ายคลิปลืมๆข่อยก็บ่ได้ถ่าย เออเขาเจ้าพากันไล่อยู่ลืมๆข่อยก็บ่ได้ไล่นะครับเนาะ จ้าข่อยไปไสนอนตะหน้าครับผม <laughs> นอนนาครับแต่ว่ารายละเอียดลึกๆผมก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้อะไรนะครับผมไม่รู้อะไรกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเนาะ แต่สิ่งที่ผมเห็น ระหว่างที่ไปนอนนา เนาะ สิ่งที่มองเห็นอยู่ใต้ศาล เห็นลุงกับป้า อยู่ยังไง นะครับ <coughs> เขานั่งอยู่ยังไง เขาอยู่ตรงไหน มีผมเห็นกับพี่ทนายรัชพล นะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ย ต้องกลับบ้านเว้ย <laughs> แค่นั้นเลยครับ นะพากันเบิ่งคลิปข่อยแหน่พวกเจ้าก็เลย เนาะคลิปเคิบกับบ่ได้ถ่ายนำหมู่ พวกเจ้าก็อย่าสิใจร้ายกับข่อยหลายถ่ายหยังให้เบิ่งกับเบิ่งข่อยแหน่ <laughs> นั่นก็หลังจากนั้นเราก็เดินเรื่องเอกสารอะไรให้ครบถี่ถ้วนเราก็เตรียมการไว้เรียบร้อยตั้งแต่บ่ายโมงแล้วครับผม ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ พี่ทนายรัชพลโทรมานะครับ แอดชิต พร้อมยัง ยื่นได้เลยนะ ก็บอกครับผม กำลังเตรียมพร้อมครับอะไรประมาณนี้แหละแล้วเราก็ยื่นประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆแล้วครับจำเวลาไม่ได้นะครับผม ก็นั่นแหละครับ พอยื่นเสร็จปุ๊บ ก็โอเคครับ ได้รับ การประกันตัวเรียบร้อยออกมา สี่โมงครึ่ง แต่หลายคนถามว่า แต่หลายคนผมได้ยินหลายคนนะพูดว่า มีคน มาค้านประกัน สำหรับผมที่อยู่ตรงนั้นนะครับสำหรับผมที่นอนนาอยู่นะครับ ผมก็ไม่เห็นใครนะครับ ไม่มีนะครับผมเนาะคือผมไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่ามีการคำมีการมาค้านประกันหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมแล้ว ผมไม่เห็นครับ ผมอยู่ข้างในนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างนอกทำไมถึงเห็นนะครับ ผมก็แปลกใจนะครับผมนอนนาเออไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นเพราะผมนอนนาเนาะ <laughs> นะครับก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ใครจะพูดอะไรยังไงเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีการค้านประกันหรืออะไรหรือเปล่านะครับผมก็ไม่อยากจะฟันธงไปว่ามีหรือไม่มีนะครับแต่ถามว่ามีไหมผมไม่เห็นแค่นั้นเองครับผมนอนนานะครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้าอยากจะฟังอะไรที่มันละเอียดกว่านี้เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละครับใกล้ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ นะครับผมเนาะอันนี้ก็ในผมก็พูดไปในช่วงเดินทางนั่นแหละครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับผมฝากดูดูกันหน่อยเด้อคลิปที่ถ่ายให้เบิ้งก็เบิ้งแน่ <laughs> บ่ได้ถ่ายนำเพิ่นมื้อนี้น่ะยอดวิวยอดไลค์ก็บ่ได้นำเพิ่น <laughs> ถ่ายเบิ้งให้ข่อยนำแน่ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ